สำหรับวิดีโอนี้แนะนำเพื่อนมาเบิ่งการเปลี่ยนสายพานของพรร ER ัดลมเอสดูของเอลซิเลอร์เนื่องจากว่าสายพานเก่ามันยานยานยานให้ยาน,ยาน,ยานว่าเบิดประสิทธิภาพของการใช้งานแล้วเปลี่ยนออกใหม่ที่เหตุอยู่ปัจจุบันนี้มันกำลังปลดสายพานเก่าออกกำลังจะเปลี่ยนสายพานใหม่เข้ามาตัวเก้ามันดังแล้วเสียงดังเครื่องเครื่องเครื่องแล้วกับแบบว่า บ่มีกำลังความเ้งของใบพัดมันพัดบบได้ใส่ได้แต่มอเตอร์เสียงมันจำเป็นเสียงบด่ดีโอที่กลุ่มใส่ยุคปัจจุบันนี้ไม่อนนะไรเดใส่สายพานพิดเบอร์ใส่พิดเบอร์กับกลุ่มใส่บได้เบิงบ้งเบอร์เลยบได้เบิงบ้งเบอร์เกาทเทียนมางออกกันยัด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 ใส่จังไหนกับโเข้าที่เท้ลืม ลืมเบิ้งขนาดของมันสมพอแล้วจะบกเขายัดจังไหนกับบกเขาเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเข่งหลาเบือขนาดเบืรอของมันบุถึกเปลี่ยนตัวหม่เอาขนาดเก่ามันเท่าไร a หกเจ็ดขนาดเก่ามันเอาขนาดเก่ามาใส่แต่ว่าเป็นยนใส่พานไม้อันี้ใส่เข้าไปร้องที่หนึ่งเลยไปล้องที่สอง เขาจะใส่ในออกมาสายพานมีสามเส้นใส่ไหม่แล้วก็เข่งดีเข่งก่าเกาเส้นที่สองเริ่มมามันเข่ง แต่ก็บดถึงขั้นว่าเคีงไปไหนดอกแต่ว่าสายไม้มันค่อนข้างใสอายากแน่หนึ่งเซนท่สามเกาเข้ามาเอ๊บอ๊บเออ,เ,อ,อเคงีงเคีงดีละหลังจากนั้นมนลองกแบบลุกมาเตะลึงมาโอเคอเคสียงโบ้ดังรา,ายงานได้ดี ยังนิ่มดีปิด